เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของใน Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า kmm-th แบบนี้นะครับผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะ แล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะผมก็เรากดเข้าไปก็ได้เลยนะครับผมกับในเว็บไซต์เนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์แล้วผมในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อใช้งานนะผมก็สมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครถ้าผมที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยนะครับผมเรากดสมัครกันไปเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วก็จะมีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรแบบนี้แล้วผมได้ติ๊ก2อย่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบไปที่เรียบร้อยเลยนะครับผมตามแบบนี้เนาะหรือว่าใครนะผมที่มีสมาชิกอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อใช้งานนะผมก็เรากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะ แล้วพอเรากดเข้ามากันแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้อยู่ตรงนี้นะผมเรากดกลับมากันได้เลยผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ แล้วพอได้กดกลับมากันแล้วผมหลังจากที่เราได้ลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมาในหน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้แล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถมาเลือกทำการในส่วนตรงนี้กันได้เนาะหรือว่าใครถ้าผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้แล้วจะเติมเงินก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงิน พอเราได้กดกันมาแล้วในส่วนของการเติมเงินผมที่หน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเนาะเพียงกดคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราได้เลือกเติมเงินได้ทำการเติมเงินกันได้ด้วยผมเราก็มาเลือกเติมเงินกันได้เนาะจะเป็นการเติมเงินแบบโอนเงินเว็บสลิปนะผมหรือว่าจะเป็นการเติมเงินแบบ TrueMoney Wallet เนาะหรือจะเป็น Perfect Money หรือจะเป็น Ang Pao Wallet หรือจะเป็น Cryptocurrency เราก็สามารถจะเลือกกันได้เลยนะผมในส่วนของช่องทางการเติมเงินเนาะท่านใดได้รู้จักช่องทางไหนแล้วเติมสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันได้เลยเดี๋ยวผมต้อง6ช่องทางนี้เนาะครับผม แล้วเราเติมเงินไปได้แล้วหรือว่าเรามียอดเงินกันเลยอยู่แล้วเนาะเราก็กดกลับมาได้เลยที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เรากันเนาะเรากดกลับมากันเลยแล้วพอเรากดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะทำการกันเนาะแล้วกดเลือกไปได้เลยผมที่หมวดหมู่เนาะผมจะเลือกแพลตฟอร์มก่อนนะผมก็กดเลือกไปแล้วก็เลือกหมวดหมู่กันต่อผมเพื่อมาทำการเนาะเมื่อกี้เราจะทำเป็นการปั๊มยอดไลค์ของ Facebook กันเนาะผมมาเลือกง่ายๆดีกว่าผมเลือกเป็นบริการของ Facebook ไปเลยแล้วกันผมจะได้เลือกง่ายๆเนาะก็เลือกไปได้เลยแบบนี้ผมแล้วคราวนี้เราก็เลือกบริการต่อเนาะ ก็ได้ขึ้นแบบนี้เลยเนาะผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันนะผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ แล้วพอได้เลือกหมวดหมู่และบริการไปแบบนี้แล้วทีนี้เรากดกลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราเพิ่มบริการล็อกลิงก์ พอลิงก์ของโพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปนะครับผม พอใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วให้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลย แล้วพอเราได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมการสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมไม่ได้รับสั่งซื้อคนแล้วอะไรแบบนี้ด้วยเนาะเพียงเท่านี้นะผมก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแบบง่ายๆแล้วเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วหลังจากการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับผมการสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์นะผมดิ้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะผมกับประวัติการซื้อเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วผมจะส่งประวัติการซื้อเนาะประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้ให้เราได้สามารถที่ดูกันได้ด้วยผมเป็นแบบนี้เลยเนาะก็นี่เลยนะผมอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้นะผมจากทางเว็บไซต์ก็มีการแจ้งบอกเรามานะผมว่าเราดำเนินการเนาะเพียงเท่านี้ก็เราก็ไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนเลยรีบๆอะไรมากมายเลยเนาะก็เท่านี้เลยนะครับผมนี่เนาะ หรือว่าใครถ้าผม ที่นี้แล้วถ้าผมจะใช้งานกันไปอยู่ในระหว่างนี้แล้วอยากจะดูอะไรเป็นการเพิ่มเติมนะผมในส่วนของเว็บไซต์เนาะหรืออยากจะทำการอะไรเป็นการรอออเดอร์นะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้ก็ได้นะผมกับส่วนของบริการเนาะท่านใดที่สนใจอยากจะทำการบริการไหนอื่นเพิ่มเติมนะผมหรือว่าจะดูรายละเอียดอะไรเป็นการเพิ่มเติมในระหว่างนี้ที่รอออเดอร์เนาะอยากจะดูรายละเอียดเพื่อไปทำการเพิ่มเติมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามากันได้นะผมเพื่อไปดูรายละเอียดอะไรแบบนี้ได้ผมบริการที่ท่านสนใจเนาะอยากจะเข้ามาทำการได้เลยผมในส่วนบริการเพื่อมาดูอะไรแบบนี้เยอะแยะเราก็สามารถที่จะเข้ามาได้ผมในแถมช่วงนี้ ทางเว็บไซต์ก็มีบริการโปรโมชั่นให้ผมให้เราได้ทดลองใช้งานฟรีกันได้ด้วยเนาะก็ตามแบบนี้เลยนะครับผม หรือว่าใครผมที่ใช้งานกันอยู่ในระหว่างนี้แล้วเกิดมีปัญหานะครับผม ก็ว่าง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาในระหว่างนี้เนาะแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะครับผมก็เพียงให้เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะครับผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะก็ได้มีหัวข้อตรงนี้นะครับผมเป็นคำว่าติดต่อแอดมินให้เราได้กดเข้ามากันนะผมเพื่อมาแจ้งปัญหากับแอดมินได้ผมเพียงเรามาเลือกช่องทางการแจ้งปัญหาแอดมินนะผมสองช่องทางนี้เลยเนาะหลังจากที่เรากดมานะผมแต่มีช่องทางเราได้กดเลือกนะผมเป็นตัวของช่วยเหลือนะผมหรือว่าจะเป็นไลน์แล้วผมให้เราได้สามารถที่กดแจ้งปัญหาแอดมินได้ผมใครที่สนใจจะสะดวกแจ้งปัญหาแอดมินช่องทางไหนเราก็สามารถจะเลือกกันได้เลยแล้วผมได้เป็นตัวช่วยเหลือที่แจ้งผ่านเว็บหรือว่าจะเป็นไลน์ผมที่เราจะสามารถไป add ไลน์ผมแล้วก็แจ้งปัญหาแอดมินได้ผมผ่านช่องทางไลน์แล้วก็สามารถจะได้เลือกกันได้เลยผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะก็ตามแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าใช้งานไปแล้วแล้วผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยแล้วผมก็ราบรื่นดีด้วยแล้วผมในการใช้งานเนาะแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดูว่าผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ แล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วในส่วนการแนะนำเพื่อนนะผมเราอยากจะแนะนำเพื่อนกันนะผมเราก็สามารถจะแนะนำกันได้ง่ายเลยเนาะเป็นกดคลิกเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์นะผมแล้วก็ทำการในส่วนเข้ามาทำการนะผมสมัครแล้วก็ใช้งานในส่วนต่างๆที่เขาสนใจนะผมเท่านี้ก็เป็นการแนะนำให้ใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วนะผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะแล้วผมหรือว่าใครผมที่ใช้งานกันอยู่แล้วผมและตอนนี้กำลังทำการในสมาร์ทโฟนกันอยู่หรือว่าในโทรศัพท์กันเนาะไว้ง่ายแล้วผมแล้วใครนะผมที่ไม่อยากจะเข้ามาในเว็บไซต์บ่อยๆนะผมแล้วอยากจะทำการกันได้แบบง่ายๆสะดวกรวดเร็วนะผมตอนนี้นะผมทางเว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันแล้วนะครับผมให้ท่านได้สามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งนะผมในโทรศัพท์ของท่านนะผมเพื่อไปทำการในส่วนต่างๆสถานที่อื่นๆได้ครับผมปกติก็ทำในโทรศัพท์ก็สามารถที่จะพกพากันได้อยู่แล้วเนาะแต่เพื่อสะดวกยิ่งขึ้นนะผมตอนนี้ทางเว็บไซต์ก็มีเว็บก็มีเวอร์ชันเป็นแบบแอปพลิเคชันนะผมให้ท่านได้สามารถที่จะดาวน์โหลดนะผมเพื่อไปทำการได้แบบสะดวกรวดเร็วไม่ต้องมาพิมพ์ค้นหาใน Google เลยนะผมสำหรับท่านใดที่ทำในสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือเนาะก็นี่เลยนะผมสำหรับท่านใดนะผมที่อยากจะเข้ามาทำการเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆนะผมก็สามารถที่จะโหลดติดตั้งไว้ในโทรศัพท์ของท่านกันได้เลยนะครับผมตามนี้เลยเนาะ เพื่อไม่เสียเวลาอะไรแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดไลค์ของ Facebook เรากันดีกว่าผมเป็นไงบ้างแล้วเนาะผมพูดมากไปแล้วนะผม และนี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดไลค์ของ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากลายเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็ง่ายๆไปตรงนี้เลยผมสำหรับขั้นตอนเนาะก็เพิ่มขึ้นมากันจนเสร็จแล้วผมแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวใครนะผมที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมท่านใดที่สนใจเดี๋ยวก็กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ไปทำตามขั้นตอนวิธีการที่ผมสอนไปในวันนี้แบบง่ายๆกันได้เลยแล้วผมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะนะครับผม แบบนี้เลยเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าผมในส่วนของวันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดไปเอาเป็นว่าผมก็ต้องขอโทษกันด้วยผมในคลิปของวิดีโอวันนี้เนาะหรือถ้าพูดอะไรกันไปแล้วแล้วเข้าใจผมกันอยู่แล้วผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยผมในส่วนของวันนี้เนาะผมก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วผมกับเว็บ kmm-th เนาะผมก็ฝากกันไปในเว็บที่นี้เลยแล้วกันเนาะก็ขอบคุณนะครับ